สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel คือเก่านะคะเนาะ มื้อนี้กับพากับป้าหน่อไม้ไร่ได้จ้ะเด้อ หาหน่อไม้ไร่เนาะจ้ะเนาะไปอัดถุงไว้จ้าเพราะว่าเขาใกล้จะหมดฤดูเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปรุ่นไปชมนำกันยาวๆนะจ้าว่านี่สิมาหน่อยมันหลายทำใดเนาะค่ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศท่านผู้ชมทั่วโลกจ้า จ้าจ้าหาหน่อไม้นำกันนะคะ โอ้ยนะเพื่อนๆหลายๆตอนนี้หลายคักจ้าเซ่เชิงอีกทั้งนี้นะคะเนาะ โอ้ย งามๆจ้านี่โน่นึงจ้า ดูนะ โอ้ยเว้ยนะ โอ้ยหน่อหน่อยหลายเอาเอาไก่โตเนาะ เอาหน่อยก็ได้ดูนะ เอาหน่อยได้ได้ เออเพื่อนๆนี่นะ นี่นะ นี่จ้าหน่อนึง โอ้ย สวยจ้า หน่อนึงจ้า นี่ หน่อหนึ่งจ้า งามเลยจ้า โอ้ยอันนี้ขึ้นเหี่ยวแล้วจ้า จ้า โอ้ยหัก นี่ข้างล่างอีกไอ้โอ้ย งามจ้า แข็งแล้ว มา พัวจ้าข้างล่างอีกอันหนึงจ้า สวยๆจ้า เบิ่ง
เอาหัก
จ้าโอ้ยเพิ่นน่ะสุดพอเลยจ้ะน่ะโอ้ยจ้าเอานี่เป็นหมดสมมาแล้วจ้ะเด้องับไปแน่ถ่ายโอ้ยจะได้จะเห็นเราก็อยู่คนไปเมื่อจ้าจ้าหน่อไม้ไปหามามื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็มาสรุปคลิปอยู่บ้านเลยจ้ะเด้อก็ได้หลายอยู่จ้ากระสอบปุ๋ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปวังบ่ายภาคบ่ายจ้ะไปประมาณบ่ายสองโมงเนาะค่ะเนาะก็ลงมาก็สี่โมงแลงจ้าก็ไปหาอยู่สองชั่วโมงก็ได้หลายอยู่จ้าก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะค่ะเนาะตอนนี้นะอันนี้แม่น้องเกดกำลังจะเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะนี่นะปอกแล้วนะจ้ะเด้อกำลังปอกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินยามมันยามยามแล้งเนาะจ้ะเนาะยามหน่อไม้อึดอึดแล้วนะช่วงนี้หน่อไม้ก็พอได้อยู่ก็ไปเอามาไว้นะจ้ะหน่อไม้ไร่นะจ้ะเด้อเป็นหน่อไม้ไร่จ้ะพอดีทุบแกงจ้ะแหนงน้อยๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือบ้องเขาจ้ะบ้องแม่น้องเกดก็แยกไว้เนาะค่ะเนาะทำหน่อไม้ถุงถุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่างปลาถุงไหมนะไว้ไว้น้องเกดก็จะทำหน่อไม้ถุงไว้นะคะหน่อไม้ถุงในตู้เอามาถึงหนึ่งถุงนี่จ้ะแม่น้องเกดก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงแบบนี้ไว้เนาะค่ะเนาะเอาไปนึ่งจ้านี่นึ่งแล้วก็เก็บไว้กินข้ามปีเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดหน่อไม้ถุงนะคะเนาะ ตอนนี้แม่น้องเกดก็นึ่งไว้แล้วเด้อจ้ะเด้อ กำลังร้อนๆแล้วนะคะเนาะ กลับมาไล่อากาศออกแล้วจ้ะเนาะ ใส่ถุงแล้วก็เราก็เอาลงน้ำ เป็นการไล่อากาศออกนะจ๊ะ เราบ่ใส่มือจับนะคะเด้อ ใส่แนวคีบนะคะเนาะ นี่เป็นหน่อไม้ไร่เด้อจ้ะ หน่อไม้ไร่นะคะเนาะ ทำหน่อไม้ถุงนะคะ เก็บไว้กินนานๆนะคะเนาะ เก็บไว้กินช่วงบ่มีหน่อไม้นะจ๊ะ ไว้กินข้ามปีหน้านะจ๊ะ ใส่ผสมกันเนาะค่ะเนาะ ใส่บ้องเขานำนะจ๊ะเด้อ สั่งกันจ้ะ เก็บไปเฮ็ดอยู่ครึ่งโลนะคะ ถุงละครึ่งโลนะจ๊ะ นั่นแล้วก็เอาลงน้ำนะคะเด้อนี่นะจ๊ะ เอาลงไล่อากาศนะคะเนาะ เอาลงจุ่มจุ่มลงไปแล้วจ้ะ ไล่อากาศออก จ้ะ เป็นประมาณนี้นะคะเนาะ แล้วก็มามัดไว้จ้ะ มัดเป็นแน่น จ้ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ ซ้อนสองถุงนะจ๊ะเด้อ ใส่ถุงสองชั้นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ใส่ถุงสองชั้น จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งถุงนะคะเนาะ เป็นหน่อไม้อัดถุงแล้วจ้ะ เก็บไว้กินข้ามปีได้นะคะเพื่อนๆ แม่น้องเกรซจะใส่ถุงละครึ่งโลนะคะเนาะ ทำถุงละครึ่งโลจ้ะ หน่อไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ จะเหลือแต่หน่อบ่ค่อยใหญ่แล้วนะคะเนาะ เหลือหน่อเล็กๆแล้วหน่อก็ยังไม่ค่อยใหญ่แล้ว จะหมดฤดูแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะหมดฤดูเขาแล้ว จะเป็นถุงละครึ่งโลนะคะเพื่อนๆใส่ถุงละครึ่งโลนะ ก็เอาลงไปไล่อากาศนะจ๊ะเด้อ จุ่มลงไปเลยจ้ะเพราะว่ามันอันนี้ร้อนๆเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นไล่อากาศออกนะจ๊ะ จุ่มลงให้จุ่มน้ำอันนี้เลย ให้เหลือเท่าที่ นี่จ้ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไล่ไล่อากาศออกนะคะเนาะ ใส่สองชั้น จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน่อไม้อัดถุงไว้นะคะ จ้า ไม้อัดถุงนะคะ หน่อไม้ไร่นะจ๊ะเนาะ ใส่บ้องเข้าไปนำจ้ะ ถุงละครึ่งโลนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ทำประมาณนี้นะคะเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นกันหลายๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าคลิปที่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า